สวัสดีครับ สวัสดียามแลงๆนะครับ ผมมาเบิงบรรยากาศอยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ ผมเบิง เนี่ย หันมาทางนี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยหันไปเมื่อกี้นี่เห็นอหยังแวบๆบ่บางหัน <laughs> นี่แหละครับ นะครับ ผมบรรยากาศภายในลานจอดนะครับ เป็นรถ คูโบต้ามือสองนะครับ ผม ที่เติมเข้ามาเรื่อยๆ แบบบ่ขาดสายนะครับ เพราะว่า มันส่งไปทั่วประเทศนะครับ ผมเนาะก่อนอื่นก็ให้ลูกค้าจองก่อนนะครับ บางคนกับบ่มาเด้ครับจองออนไลน์ก็มีนะครับเนาะเพิ่นก็ไว้เนื้อเชื่อใจหรือว่าอาจจะเห็นตัวอย่างนะครับบ้านไกลเรือนเคียงนะครับ ผมตำบลอำเภอนั้นๆนะครับอยู่ใกล้เพิ่นหรือว่าเป็นรถญาติพี่น้องเองที่เอาไปก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยรถมือสองต้องผ่านการปรับสภาพทุกคันนะครับเด้อปรับสภาพหน้าที่นี่ก็คือตรวจนะครับซ่อมบำรุงนะครับซ่อมบำรุงเปลี่ยนนู่นนี่นั่นที่มันชำรุดนะครับของเหลวต่างๆ หลังจากซ่อมบำรุงเสร็จแล้วก็จะมีส่วนกลางนะครับเป็นอาจารย์จาก SSC ของสยามคูโบต้านะครับ มาตรวจสมรรถนะนะครับ มาตรวจคุณภาพนะครับ เป็นคูโบต้าแม็กนะครับเป็นรถมือสองคุณภาพสูงนะครับ ตรวจผ่านแล้วนะครับจังสิได้ไปเฮ็ดสีเก็บรายละเอียดส่งลูกค้านะครับผมบ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วส่งไปเลยเด้อนะครับผมเนี่ย รถเกี่ยวนวดข้าวตอนนี้ก็เข้ามามี DC 93G 2 คันนะครับ DC 70G Pro และก็ 70G Plus นะครับอย่างละคันนะครับซ่อมบำรุงอยู่ประมาณ 3 คันครับส่งไปแล้ว 4 5 6 คันแล้วนะครับผมทางวัดก็บ่ค่อยได้ทายให้เบิ่งนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเป็นรถเกี่ยวมือสองนะครับเป็นแบบซ่อมมาตรฐานศูนย์นะครับเด้อบ่ได้ดัดแปลงนะครับผมกะสามารถทักบอกช่างอ๊อดได้นะครับเดี๋ยวเอาเบอร์เซลล์ไฟขายให้หรือผู้ใดมีเซลล์ในดวงใจหรือว่าได้คุยกับเซลล์ไว้แล้วกะลองสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับเอา เนี่ยบรรยากาศจะประมาณนี้นะครับผมก่อนเลิกงานนะครับคูโบต้าบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับผม